ไงมาไงครับ ครับ ครับ
ผมกับคุณฝนจะเดินทางไปมะรืนนี้นะครับ เพราะว่าทางทีมแพทย์ที่นู่นเน่ยเขาได้เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้แล้ว
โอ้โหวันมะรืนนี้ใช่เหรอแล้วต้องใช้เวลาที่นั่นนานไหมเนี่ย
ก็สามเดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ ในกรณีที่การรักษาเป็นไปตามแผน
สามเดือน
คุณมังกรรายงานอาการของฝนให้ทางนู้นทราบอย่างละเอียดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์คะ ผมขอความจริง
ห้าสิบห้าสิบครับ นี่คือตัวเลขที่ดีที่สุดแล้ว
อืม ฮัลโหล อ๋อยุทธเหรอว่าไง ฮะ จริงๆอ่ะเหรอ เฮ้ยถ้าจริงก็นับว่าเป็นข่าวดีทีเนี่ย ฮะ อ๋อเข้าใจเข้าใจ อ่าอ่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ยุทธก็เดินเรื่องต่อไปแล้วกันนะ เออดีดีดีอ่าอ่าโอเค คุณยุทธเขาโทรมาบอกแล้ว ว่าคุณโอปอเนี่ยไปรับสารภาพผิดกับตำรวจแล้ว
เหรอ
ว่าเขาเนี่ยเป็นคนขับรถเองในวันที่เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะ
โอ้ย
เขาก็กำลังทำเรื่องให้ปล่อยตัวฟ้าคามโดยเร็วที่สุดล่ะ
โอ้ย
เออ
เออแล้วคุณโอปอนะครับ ทางคุณยุทธเขาบอกหรือเปล่าว่า คุณโอปอเป็นไงบ้าง
อืมอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ศาลนะ
อืม
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณโอปอนะครับ ทำไมอยู่ๆเขาถึงยอมรับสารภาพความจริง
อืม นั่นสิ
อื ม ไม่แน่นะ วิญญาณของนายอิดอาจจะไปแบบดลใจคุณโอปอก็ได้
เฮ้ยไอ้โจ้พูดทำไม
อืม
นายไปโดนใจโอปอจริงๆ
แผลแห้งแล้วนะครับคุณโชคดี กระดูกต้นคอก็เข้าที่แล้วด้วย คุณกำลังตื่นเต้นอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ถึงแม้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้อารมณ์ของคุณพลุ่งพล่านมาก มันไม่ดีกับหัวใจของคุณหรอกนะครับ
ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ ลูกไปสารภาพทำไม ลูกไม่กลัวติดคุกบ้างเหรอ ลูกไม่กลัวแม่อายพวกเพื่อนๆบ้างหรือไง
แม่ก็เลือกเอาแล้วกันนะคะ ว่าจะอายที่มีลูกติดคุก หรือว่ามีลูกเป็นคนบ้า
แต่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นี่ลูกเรามีทนายเรามีวิธีตั้งเยอะแยะ
แม่ยังไม่รู้แล้วค่ะ ว่าคนที่บอกให้หนูทำแบบนี้ ก็คือหลวงพ่อแก้ว
ท่านบอกหนูเหรอ
ค่ะ แล้วหนูก็ลองเชื่อท่านดู จนถึงตอนนี้ หนูว่า หนูตัดสินใจถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกต้องยังไงเหรอจ๊ะ
ก็ตั้งแต่สารภาพกับตำรวจมา หนูไม่ต้องทานยาอีกแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการกำเริบอะไรด้วย
พี่ฟ้าคราม พี่ฟ้า
เป็นไงคะ
ร้านสวยมากฝน สวยกว่าที่พี่คิดไว้เยอะเลย พี่ภูมิใจในตัวฝนนะ แล้วพี่ว่า พ่อกับแม่ก็ต้องรู้สึกเหมือนพี่เหมือนกัน
ฝนได้ยินพี่ฟ้าครามพูดแบบนี้ฝนก็หายเหนื่อยค่ะ ตอนนี้พี่ฟ้าครามก็กลับมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นฝนขอกลับไปเป็นคุณหนูง่อยๆเหมือนเดิมนะ
เอาเลยฝน ฝนอยากจะเป็นอะไรก็ตามใจ และพี่จะทนุถนอมฝนให้ยิ่งกว่าไข่ในหินซะอีก แต่พี่ขออย่างเดียวท่านเอง พี่อยากให้ฝนอยู่กับพี่นานๆ
ฝนดีใจนะคะ ที่พี่ฟ้าครามออกมาจาก ที่นั่นแล้ว แล้วครอบครัวของเราก็ได้อยู่กันพร้อมหน้า แต่พรุ่งนี้ฝนต้องไป